สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 19 ข้อ 5 เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ มีภาพมาให้นะคะ แล้วให้เราเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก 7 เขียนเป็นตัวเลขไทย 7 เขียนเป็นตัวหนังสือ 7 มาดูข้อต่อไปค่ะ นับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก 6 เขียนเป็นตัวเลขไทย 6 เขียนเป็นตัวหนังสือ 6 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อต่อไปนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก 7 เขียนเป็นตัวเลขไทย 7 เขียนเป็นตัวหนังสือ 7อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ นับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก 6 เขียนเป็นตัวเลขไทย 6 เขียนเป็นตัวหนังสือ 6 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
Another time.